ครับพบกับช่องแมงครับฟูชาแนลครับตอนนี้เนาะ ก็ส่วน ศีรษะนะฮะ หรือ ส่วนเศียรนะครับเนาะก็ อ่าออกมาแล้วนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เคลื่อนย้ายไป
ดีใจครับดีใจมากนะในการทำงานในครั้งนี้เนาะ
ถือว่าสำเร็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมาก น้ำตาอย่าไหลน้ำตาไหลยังน้ำตาไหล
ไม่
ไหลตั้งแต่ตอนยกแล้วเราก็สังพง
ดีใจที่สุดครับ
ดีใจมากนะ สมบูรณ์แบบ
ครับ
โปรยทานนะฮะ สมบูรณ์แบบแล้วครับ เอฟ ซี นะฮะ
ได้อันหนึ่งนะครับ ติดหน่อยนะคะช่วงนี้เนาะ ไม่มีไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ ก็เฉพาะตรงที่ตัดก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยทุกชิ้นทุกอันไม่มีอะไรเลย ขึ้นง่าย ไม่มีค่ะปลอดโปร่ง ดูสิท้องฟ้าก็สวยงาม
เหมือนเหมือน หัวขั้นเลย
เหมือนเหมือนเสียงองค์ปู่ตอนที่เราดูตอนที่มันเป็นไอ้เกล็ดๆค่ะ
แจ่มใสเบิกบานเลยนะ
ทั้งคนมาช่วยส่งนะคะก็เยอะมากๆนะคะวันนี้อลังการมาก
เอฟ ซี ก็มาเยอะแยะมากมาย
เอฟ ซีก็มานะคะ
หลาย จังหวัดนะคะที่มาชมในวันนี้
เป็นอะไรที่ประวัติศาสตร์ของบ้าน
วิ่งเต้นนะคะในการเคลื่อนย้ายองค์ปู่ในครั้งนี้ ครั้งแรกแล้วก็ที่เดียวในโลก สวยมาก
สวยมาก เอฟ ซี
ไม่มีอะไรเลย ผ้าก่อนค่ะ
ก็จะคลุมผ้านะ เอฟ ซี เนาะเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี นะครับจากจากหัวไม่ใช่จากหาง มาจรดหัวนะฮะ จรดท้ายจรดเศียรนะครับเขาเรียกว่านะฮะ เอฟ ซี รถเครนก็กลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าทำสำเร็จแล้วนะฮะ
เราก็ภูมิใจมากเลยนะคะ เพราะว่าองค์ปู่นะคะ เอ่อที่บวชนะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็แค่ไป ทำใหม่ที่จำปาดงนะคะ พ่อปู่ก็จะมีลำโพงดัง นะคะ ทั้งกว้างขวาง แล้วก็มีที่ที่ถูกต้องด้วย จะทำอะไรต่อไปนี้ก็สะดวกสบายแล้วล่ะค่ะกกอกต่อไปก็คงเป็นแค่ในได้ในตำนานเท่านั้นนะคะ
อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเศียรของปู่ปาริจิตเนี่ยคืออยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในมุมนี้นะเอฟซี นะครับ ก็จะเตรียมตัว นะครับ ไปจำปาดงนะ เอฟ ซี นะฮะ ก็ครบหมดแล้วนะฮะ
นี่คือเมฆท้องฟ้านะฮะ ตอนนี้นะครับเทียนก็โอเคแล้วนะครับ ยกองค์ปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ขาลงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า กว่าจะถึงนะครับมืดหรือเปล่านะครับ
อ่าฮะ
อ่ามืดหรือเปล่านะ
จะถึงนู่นค่ำมืดหรือเปล่าในเอฟซีนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามืดผมก็จะไม่เอาลงเพราะยังไม่มีไฟ
นะครับ
ลงกลางวันดีกว่า ช่วยไม่มีไฟเลยแหละแต่ว่าจะลง
หรือว่าจะลงตอนกลางคืนนะ เอฟซี
ดูอีกทีนึง
อ่า หรือว่าจะลงตอนกลางวันนะครับ
ลงได้ไหม
เรามาดูกันนะครับ
ถ้าไปถึงเย็นแล้วมืด
รอดูกันนะครับ ว่าจะถึงตอนไหนนะ เอฟ ซี
เพราะว่าการลงเอ่อ ลงปู่เอาไว้เนี่ยถ้าลงช่วงกลางวันเนี่ยมันจะเห็นอย่างเงี้ยเรามองเห็น ระดับสายตาเราสบายเลย
ใช่
เคนสูงนะพี่
โอ้ เสร็จเรียบร้อยเรือห่มนะ เอฟ ซี ก็เสียนท่านไปแล้วนะฮะ
จะไม่ทำอะไร ที่เคยรำขายที่เคยรำขอแสง อันไหนเหมาะอันไหนเริ่มควรอันไหนเริ่มของเริ่มควรเราก็จะ อ่ะนี่นะครับ ก็ส่วนทางด้านหัวนะครับ
ก็ อ่า ที่เคลื่อนย้ายก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย
ก็เขาเอาส่วนทางทางหน้าเนาะคว่ำลงกับพื้น
อ่า เดินตามขบวนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ อ่า กีดขวางนะครับ อ่า ชาวบ้านหรืออะไรต่างๆนะฮะ เพื่อที่จะ อ่า เพื่อความปลอดภัยนะครับของทุกคนด้วยเนาะ
แม่ เกือบลืมช่วงไฮไลท์นะทีนะครับนี่
อ๋อ ช่วงไฮไลท์นะ เอฟ ซี นะครับ ช่วงไฮไลท์นะฮะ นี่ครับ อย่าลืมนะฮะ ไฮไลท์ของเรา วันนี้นะฮะ
ครับเป็นส่วน เขียนนะครับ
ไฮไลท์ นี่นะครับ ไฮไลท์เลย นะครับ นี่นะครับ หลายๆช่องหลายๆคนก็มาร่วมส่งนะฮะเอฟซี
หมายเลขเห็นหรือเปล่า ครับหมายเลขสองเลขนะครับ
หลายๆช่องเนาะ ก็วันนี้ก็สำเร็จแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี อันนี้ก็อนุโมทนานะบุญด้วยกันนะ เอฟ ซี ก็มาร่วมส่งนะครับ ปู่ปาริจิตนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ อ่า เรามารอดูกันว่าจะถึงกี่โมงนะครับเนาะ ถึงมืดหรือเปล่านะ เอฟ ซี นะครับ จำปาดงเนาะ